สวัสดีครับทุกคน ครับวันนี้มีรถ L สามร้อย นะครับมาใส่ชุดยกนะครับ ตอนนี้ครับสภาพมาก็ เตี้ยติดดินมาเลยนะครับ เลสซิ่งมาก เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนโฉมกันครับว่า ใส่ชุดยกมาแล้วจะเป็น Camper Van ที่สวยลงตัวกว่าเดิมแค่ไหนนะฮะ ความสูงของรถนะครับตอนนี้ห่างจากซุ้มล้อไม่ถึงหนึ่งนิ้วนะฮะเดี๋ยวเรามาจัดทรงกันใหม่แล้วมาดูว่า มิติความสูงจะออกมาประมาณไหนนะครับ คันนี้เจอปัญหาใหญ่เลยนะครับ ดุมหน้านะครับถูกแปลงมาเป็นสี่รูร้อยนะครับคาลิเปอร์ก็ถูกเปลี่ยนมานะฮะ คือเจ้าของก็จะให้เปลี่ยนเป็น standard กลับมานะฮะ เพลาท้ายก็เปลี่ยนของ Big M มานะฮะ เจาะเป็นสี่รูร้อยมาอีกนะครับ ตอนนี้ทุกอย่างก็เพี้ยนไปหมดเลยแล้วเราต้อง ทำกลับไปให้เป็น standard ที่สุดก่อนนะฮะเดี๋ยว มาดูกันอีกที ตอนนี้ก็ยกคานหน้าลงแล้วนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นวิธีการ drop คานนะครับ ช่างเรากำลัง เปลี่ยน หม้อลมเบรกนะครับ ก็แม่ปั๊มเบรก เป็นของญี่ปุ่นนะครับ เราก็ทำการรื้อตรวจเช็คให้ ก่อนจะติดตั้งลงไปนะครับเพราะมันทำค่อนข้างยากนะครับ ที่อื่นทำแบบไหนไม่รู้อะแต่เรารื้อคอนโซลออกทั้งหมดนะฮะเพื่อเราจะได้ทำงานที่ง่ายขึ้นนะฮะซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาและก็ยากพอสมควรนะฮะ ครับลองดูนะครับทุกคน ไม่ง่ายนะครับ ไม่เชื่อลองมาทำดูครับ ตอนนี้เราก็กำลัง mark ตัว drop เหล็กกันโคลงหน้าอยู่นะครับทุกคน ทำอะไรครับช่าง
จานเบรก
ทำไมมันเป็นอะไรอ่ะถึงล้าง ขนาดนี้เลย สุดยอด ตอนนี้โช้คมาแล้วนะครับ นี่ก็ใส่โช้คหน้านะครับ ชุดยกของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ หลังจากที่เราจัดทรงความสูงเสร็จแล้วนะครับ ถึงคิว ติดตั้งการ์ดกันชนหน้านะครับ ก่อนจะส่งรถกลับบ้านนะครับ ก็ประมาณนี้ ยกเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ มาดูกันนะครับ ใส่ของแต่งเพิ่มเติมไปนะครับก็มีการ์ดกันชนหน้านะฮะ บันไดหน้า นะครับล้อยางเป็น เอ ที นะครับ แล้วก็เป็น บันไดข้างครับ ครับ มีบันไดหลังนะฮะแต่ก่อนหน้านี้ก็ใส่แหลกหลังคาไปแล้ว เดี๋ยวรอเจ้าของรถมานะฮะเราจะออกไปเทสกันนะครับว่าการขับมันจะเป็นแบบไหนนะครับ เจ้าของก็มารับรถนะครับ เดี๋ยวให้ลองไปเทสดูนะครับว่า ขับแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวให้ช่างกรุงเรานั่งไปด้วย ไปกรุง เจ้าของก็ไปเทสมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกกัน ว่า ก่อนที่จะมาทำกับทำเสร็จแล้ว ฟีลลิ่งในการขับเป็นยังไง เป็นไงครับ แล้วช่วงลงช่วงล่างอะไรเป็นไง นิ่มเลยดีกว่าตอนมาไหม แล้วความสูงอะไรถูกใจไหมโอเคไหม คันนี้ก็เสร็จกลับบ้านไปได้แล้วนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ